เป็นนักเรียนเนาะนักเรียนทำได้ 24 ชั่วโมงต่อสัปดาห์แต่นี่
24 ชั่วโมงต่อสัปดาห์นะครับจริง ๆ ไม่มีสคริปต์นะครับ ก็คือแบบบางทีอะถ่ายเลยเนาะไมค์ก็ยังลืมเอามาทุกคนมันก็จะโป๊ะๆหน่อยเนาะความสำคัญกับประสบการณ์นะครับ
มันก็จะโป๊ะๆหน่อยนะ
ขนาดคนจบใหม่เนี่ยก็ยังไม่ได้สำคัญเท่ากับคนที่มีประสบการณ์ถึงว่าไม่ได้เรียนจบมาเขาถามไทยคนเดียวในนี้เป็นไงบ้าง สวัสดีครับทุกคนพอดีมีผู้รู้จักกับเพื่อนที่ทำงานคาเฟ่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเขาทำงานได้ชั่วโมงละเท่าไหร่ทุกคน Hello introduce yourself.
ครับ สวัสดีครับ ชื่อแดนนะครับ เป็นเพื่อนของ DANNICHA
เออ
ทำงานอยู่ที่คาเฟ่ ทีดรอน Bake Good Pastry
อยู่ ครับ
Wholesale
ทำอะไรในคาเฟ่
ทำขนมทุกอย่าง product ทุกอย่างของร้าน
ที่นี่เป็นของร้าน
อันนี้ก็ของร้าน
เลือดล็อกเลยว่าได้ชั่วโมงเท่าไหร่
เป็นนักเรียนเนาะนักเรียนทำได้ 24 ชั่วโมงต่อ
24 ชั่วโมงต่อสัปดาห์นะครับ
สัปดาห์แต่นี่ทำไม่ถึงอีกอย่างทำไม่ถึง
อืม
24 ชั่วโมงที่นี่
วี
3 วันต่อสัปดาห์ วันละ 5 ชั่วโมงครึ่ง
บอกเป็นตัวเลขได้ไหมว่าได้ชั่วโมง
ได้ชั่วโมงละประมาณ 30 ไม่กล้าบอกเยอะ
สาม
แต่มันเป็น ตอนนี้ค่าแรงขั้นต่ำมันของแคชชวมันอยู่ประมาณ24 29 มันจะได้ประมาณ29นี่แหละ
24 24 อ๋อใช่ไหมอ๋อ
ใช่
ก็ถือว่าเป็นมาตรฐาน
24 แต่ว่ามันจะได้ ค่านู่นนี่นั่นเพิ่มอีกมานิดนึง แล้วก็ได้ซูเปอร์ถ้าเราทำงาน
ถ้ากลับไทยปุ๊บก็คือเราสามารถเบิกเงินนี้กลับ
ก็เคลม ใช่ ตอนนี้น่าจะได้ประมาณ
ไปใช้ได้เลย โอ้ยก็ดีอ่ะจริง
6-7 พันได้แล้ว
ๆ ไม่มีสคริปต์นะครับ ก็คือแบบบางทีอ่ะถ่ายเลยเนาะไมค์ก็ยังลืมเอามาทุกคนมันก็จะโป๊ะๆหน่อยเนาะ
โอเค มันก็จะโป๊ะๆหน่อยนะ เคยมีประสบการณ์ที่อื่นมาบ้างประมาณ
เธอทำงานที่ไหนมาก่อน
2 ปี ร้านเค้กแล้วก็ร้านขนมแบบนี้แหละ
อ๋อเหรอ
ใช่ แล้วก่อนมาทำที่นี่ เหมือนว่าพอเราย้ายงานเขาก็ขึ้นให้เรา 5%จาก ค่าแรงที่เขาเคยได้มา
อุ้ยดีอ่ะ เออ
เขาก็ขึ้นให้
อยู่ที่นี่ให้ความสำคัญกับประสบการณ์นะครับ ขนาดคนจบใหม่เนี่ยก็ยังไม่ได้สำคัญเท่ากับคนที่มีประสบการณ์ถึงว่าไม่ได้เรียนจบมา เขาถามเลยว่าเธอมีประสบการณ์ไหมก็คือเขารับเลย
แต่ว่านี่ไม่ได้เรียน
อืม
ไม่ได้เรียนทำขนมมานะ
ไม่ได้เรียนทำคาเฟ่ครับ
ไม่ได้มี certificate แต่ว่าใช้ประสบการณ์ แล้วก็เขาก็ดูว่าเราทำงานได้เรามาตอนเรามา trial เราทำงานได้เขาก็ รับเราเลยอะไรประมาณเนี้ย
เคยไปลองงานร้านอาหาร
แต่มันเนาะ
ถ้าเราลองงานไม่ขัดหูขัดตาเขานะเขาก็รับ
ใช่จริง ๆ มันก็ประสบการณ์สำคัญไหม มันก็สำคัญแล้วอีกอย่างมันก็ขึ้นอยู่กับ
ใช่ ตอนมาลองงานด้วย
ตอนมา trial เนี่ย เรา ทำงานแล้ว เราต้องไม่มีgap ว่าในการทำงานอ่ะ
อืม
ต้องพยายามช่วยเขาทำนู่นทำนี่ถามเขาตลอดอะไรเงี้ยทำตัวให้ยุ่งที่สุด
เออ เออทำตัวยุ่งอ่ะทำตัวให้ยุ่ง ถ้าไม่มีอะไรทำก็หากระดาษโน่นนี่นั่นมาพับ อันนี้ประสบการณ์เคยทำงานร้านอาหาร แต่ว่าเออถ้าไม่มีลูกค้าปุ๊บไปเช็คดูห้องน้ำว่าห้องน้ำอะไรสะอาดไม่สะอาดอะไรยังไง
ใช่ เราจะยืนอยู่เฉยๆไม่ได้เพราะเขาจ้างเรามาทำงานนี่แหละ
อืมเขาจะด่า จะนั่งแม้แต่นิดเดียวก็ไม่ได้จำได้ว่าตอน ทำสัปดาห์แรกนะ ก็คือแบบว่าอย่างก็เขาเรียกว่าขาแข็งแบบ <laughs> ขาเกร็งไปหมดเลย พอหลังจากสัปดาห์นั้นก็คือชินเป็นเหมือนกันไหม
ตอนแรกๆแต่ก่อนทำ8 ชั่วโมงเนาะตอนก่อนหน้านั้นมันโควิดเนาะมันทำ8 ชั่วโมงได้
อืม
อันนั้น
คือ full time อันนั้นไม่จำกัดชั่วโมง
ทำ ได้ใช่มันไม่จำกัดชั่วโมงแล้วเราทำเยอะเนาะ เราเริ่มตอนช่วงนั้นก็คือแบบแรก ๆ ก็คือปวดขาเลย มีแหม
ขนมนางทำ กรอบนุ่ม
ใช่ข้างในเป็นคัสตาร์ด and choc chip
อืม
ที่นี่ขอแค่มีความ อดทนขยัน มันไม่เกินความสามารถเราอะเนาะคนชอบกลัวว่าไม่ได้ภาษาไม่มีประสบการณ์อะไรเงี้ย แต่นี่ก็ไม่ได้เก่งภาษา แล้วก็เป็นคนไทยคนเดียวของร้านนี้
อืม
ก็
เออถามหน่อยว่าเป็นคนไทยคนเดียวในนี้เป็นไงบ้างเอาอึดอัดไหม
ทำได้นะต่างชาติ ไม่อึดอัดเพราะว่าเพื่อนร่วมงานดี เพราะว่าเหมือนต่างคนต่างก็ช่วยกันทำงานอะไรเงี้ยก็
ไม่ได้ toxic
ใช่ไม่ได้ toxic ที่นี่แบบ
support กัน
support กันดี
คนออสซี่ที่นี่เนาะเด็กๆน้อยๆ18 19 20ก็เริ่มทำงานกันแล้วรู้จักห
เด็กหน้าบ้านคือเด็ก 19 20 กันนะ18 19 20 เดี๋ยวไปดูเด็กหน้าบ้านแล้วก็
เดี๋ยว search footage ใส่ให้ดู
ไปดูนะ ขนมหน้าบ้านที่เราวางขาย
อืม
วัน แต่มันเปิดถึงบ่าย 1ถ้าใครจะมาก็มาเร็วๆนะ
บ่าย 1 <laughs> ตอนนี้เธอเบรกอยู่
ใช่ฉันเบรกอยู่นะ
วันหนึ่งเขาเบรกกี่ชั่วโมง
อันนี้ฉันเบรกอยู่เบรกครึ่งชั่วโมงตามกฎหมายจ้า เอาเบรกครึ่งชั่วโมงตามกฎหมายครับ
เริ่มงานกี่โมง
ฉันเริ่ม6 โมงแล้วแต่ช่วง
ตื่นจะโมงสาม
ตื่นตี 5จ้า
คือสาม